นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กตัญญูควรคิดให้เป็นนิจ กตเวทีที่คิดค่ำเช้า คนจะสรรเสริญกิตติศัพท์ซื่อสัตย์ ผลจะหนุนนำเข้าเสริมสร้างทางผู้นำจากคำประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่าการเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้วัดกันที่หน้าตาแต่วัดกันที่คุณค่าของความกตัญญูกตเวทีชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดมาจนเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ได้เติบโตบนอ้อมอกของพ่อแม่ที่ให้ชีวีอ้อมแขนครูนี้ที่ให้วิชาอ้อมกอดพระราชาบนแผ่นดินไทยอ้อมใจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้คุณธรรมชีวิตคนเรานั้นจึงเป็นหนี้บุญคุณบุพการีถ้าอยากหมดหนี้จะต้องเป็นคนดีที่ตอบแทนคุณความรักมีรูปหัวใจเป็นสัญลักษณ์ฉันใด การเป็นผู้นำที่ดีย่อมต้องมีความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายฉันนั้น ความกตัญญูนอกจากจะมีความดีความงามอยู่ในตนเองแล้วยังหยั่งรากลึกความดีความงามนี้ลงบนพื้นธรณีแห่งจิตวิญญาณของการเป็นผู้นำพร้อมทั้งให้ดอกผลแก่ผู้มีพระคุณและยังแตกกิ่งก้านสาขาความดีความงามเหล่านี้ออกสู่สังคมประเทศชาติอีกด้วยดังพุทธภาษิตที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี กตัญญูไม่มีกตเวทีไม่ทำจึงเป็นผู้นำไม่ได้ ถ้าจะเป็นผู้นำที่ดีต้องมีความกตัญญูกตเวทีที่ใจ เริ่มต้นจากครอบครัวต้องปลูกฝังโรงเรียนต้องส่งเสริมสังคมต้องเพิ่มเติมและพวกเราต้องเริ่มสร้างอย่างเร่งด่วนด้วยการกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี4ประเภทดังนี้ กตัญญูรู้บุญคุณพ่อแม่ คนเฒ่าแก่แลอาจารย์พิสุทธิ์ศรี จอมมุนินปิ่นเกล้าเจ้าธานีเป็นวิถีของผู้นำรุ่งจำเริญ 1. พ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระพรหมผู้สร้างชีวิตเป็นกัลยาณมิตรในบ้านเป็นครูอาจารย์คนที่หนึ่งเป็นเทวดาซึ่งคุ้มครองป้องกันเป็นพระอรหันต์ของลูกท่านพุทธทาสภิกขุสอนว่าการเจ็บป่วยของพ่อแม่ไม่ใช่ภาระอันเบื่อหน่ายของลูกแต่นั่นคือโอกาสทองของชีวิตที่จะได้ทำบุญต่อพระผู้ประเสริฐพวกเราจึงควรกตัญญูกตเวทีโดยการเป็นไม้เท้ายามท่านแก่ชราเป็นดวงตายามท่านมองไม่เห็นเป็นพยาบาลยามท่านเจ็บป่วยด้วยลำเค็ญเป็นน้ำเย็นยามท่านทุกข์ร้อนช่วยผ่อนคลาย 2. ครูอาจารย์ครูอาจารย์เป็นแม่พิมพ์ของชาติที่ส่องแสงสว่างลบล้างความมืดบอดทางความคิดและลายความมืดมิดทางภูมิปัญญาโดยสอนให้คนปราดเปรื่องทางความรู้ในศาสตร์ให้เฉลียวฉลาดทางความคิดด้วยศิลป์ให้มีประสบการณ์งานอาชีพเลี้ยงชีวินสังคมจึงได้ยนยินกับความสุข พวกเราต้องกตัญญูกตเวทีโดยการเคารพอ่อนน้อมต่อครูที่สุดดุจดอกมะเขืออดทนเชื่อฟังคำตักเตือนเหมือนหญ้าแพรกใฝ่ศึกษาพัฒนาปัญญาให้หลักแหลมดังดอกเข็ม 3. พระมหากษัตริย์ ด้วยพระองค์ทรงไพบูลย์ไปด้วยทศพิธราชธรรม รวมดวงดาวทั่วฟากฟ้าก็ไม่เจิดจ้าเท่าพระปรีชาญาณของพระองค์ พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างของความกตัญญูกตเวทีอย่างแท้จริง โดยสะท้อนผ่านพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรอาทิ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์พระราชนิพนธ์นิราศรบพม่าที่ท่าดินแดง เพื่อแสดงถึงพระราชปณิธานความกตัญญูกตเวที ความว่าตั้งใจจะอุปถัมภกย่อยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี มาถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ทรงดำรงตนเป็นแบบอย่างของความกตัญญูกตเวทีอย่างแท้จริง ดังที่ทรงปฏิบัติต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจนได้รับการขนานนามว่าพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญูแบบอย่างความกตัญญูกตเวทีของพระองค์ในการเป็นผู้นำประชาชาติยังผลให้คนไทยน้อมนำมาปฏิบัติได้ 4. องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงประทานพระธรรมวินัยเป็นธรรมนูญของชีวิต เป็นหลักนิติศาสตร์ที่มีระเบียบถูกต้อง เป็นหลักรัฐศาสตร์ที่มีระบอบถูกธรรม เพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข สันติภาพ และสันติวิธี พวกเราจึงควรกตัญญูกตเวที ด้วยการปฏิบัติพุทธบูชาเพื่อเข้าถึงพระพุทธคุณ จงซาบซึ้งในพระพุทธคุณ เพื่อเข้าถึงพระพุทธธรรม จงแจ่มแจ้งในพระพุทธธรรม เพื่อเข้าถึงพุทธภาวะ อันเป็นจุดสูงสุดของการประพฤติธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ รถม้าแล่นไปได้เนื่องจากมีลิ่มสลักเป็นส่วนประกอบฉันใด บุคคลใดที่ต้องการเป็นผู้นำจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีประกอบกันฉันนั้น บุพการีจึงมีพระคุณยิ่งใหญ่ดุจดวงอาทิตย์ แต่มนุษย์ชอบหันหลังให้ดวงอาทิตย์ เนื่องจากแสงแดดจ้าไม่สบายตา แม้ผลลัพธ์ที่ตามมาจะมีแสงสว่างอยู่เป็นนิจ พวกเราจึงควรกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี พร้อมกับชำระจิตใจให้สะอาด แล้วเดินตามรอยทาง รอยธรรม กำกับบุญกิริยาวัตถุ ทานก็ทวิน ศีลก็รักษา ภาวนาก็บำเพ็ญ เพื่อเป็นอุดมการณ์สร้างเสริมภาวะผู้นำให้ก้าวหน้า สร้างสรรค์โลกาให้ร่มเย็น บุพการีมีพระคุณหนุนชีวิต รักด้วยจิตคิดด้วยใจไม่หน่ายหนี เป็นผู้นำต้องตั้งตนกตเวที เป็นคนดีรู้คุณท่านกตัญญู